Wow.
Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
ไปตั้งแคมป์กันเถอะ
ใกล้ถึงเวลาปาร์ตี้น้ำชาแล้วทำคัพเค้กกันไปถึงไหนแล้วเหรอ
ยังอยู่ในเตาอบอีกไม่กี่นาทีก็เสร็จ
เพนนีต้องชอบชุดน้ำชาใหม่ของฉันแน่ มันสวยมากเลยว่าไหมฮะ ฉันมาแล้ว
จีจี้มาแล้ว ไปกัน
แต่นี่เป็นเวลาโอ้
เร็วเลย เราจะไปตั้งแคมป์กัน เป็นที่ที่สุดยอดมีแบล็คเบอร์รี่ลูกโตด้วย
เย้ ไปชนบทกัน
ฮะแล้วปาร์ตี้น้ำชาฉันล่ะ
คิวตี้เอาคัพเค้กออกจากเตาด้วย เราจะไปตั้งแคมป์กัน
ฉันสัญญาว่าต้องสนุกแน่ เธอจะชอบแน่นอน
ฉันไม่ชอบชนบทสักหน่อย
เย้ นี่เธอเห็นคิวตี้บ้างไหม
เต็นท์ดูดีมาก เราตอกหมุดยึดไว้กับพื้นเรียบร้อย <laughs> เธอขนของมาทำอะไรตั้งเยอะแยะ
นี่แค่ของพื้นฐานเท่านั้น
ของพวกนี้ใช้ไม่ได้หรอกในชนบท เข็มทิศฉันสิจะมีประโยชน์
ไม่จริง
Lady จีจี้
ฮะ
เราจะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กัน
ไปกันเลดี้ต้องสนุกแน่
อ้า
แพน เธอหายไปไหนแพน แพน
เลดี้เราต้องไปกับพวกเบบี้นะโอ้เห็นหรือยังว่าลูกโตแค่ไหน
อ๋อ มันต้องมีพิษแน่ ฉันไม่ขอเก็บด้วยหรอกอ๋อ ฮึบเอาไว้เสร็จแล้วเรียกฉันแล้วกัน
อ๋อเธอหลับตรงนี้ไม่ได้ เราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม สำคัญมากที่เราต้องอยู่ใกล้กันไว้ไม่ให้หลงทาง ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เลดี้ เลดี้ไม่ต้องกลัวนะ
ฉันไม่ได้กลัว ฉันแค่กำลังหาแบล็คเบอร์รี่
เหรอ เราต้องไปแล้ว เริ่มจะมืดแล้ว ฉันรู้ทางกลับบ้าน ฉันมีเข็มทิศอยู่
เข็มทิศน่ารำคาญชะมัด ฉันหาทางกลับบ้านเองได้ เสียงอะไร
ระวังเลดี้
นี่ฉันต้องทำทุกอย่างเลยเหรอ
ว้าว เมื่อกี้สุดยอดไปเลย
ไปกัน ตั้งทางนี้เลย
ไม่ ทางนี้ต่างหากตามฉันมา
โอ้ยฉันหิวเป็นบ้า ยอมแลกน้ำหอมกับคัพเค้กของคอนนี่เลยตอนนี้ ฉันหิวจังอีกนานแค่ไหนเนี่ย
จีจี้ Lady เย้เย้เย้
ต้องขอบคุณเธอกับเข็มทิศของเธอที่ช่วยฉันไว้ จริงๆแล้วฉันกลัวมากเลย
แล้วก็ต้องขอบคุณน้ำหอมของเธอด้วย ในท้ายที่สุดเราก็เป็นทีมที่ดีมากเลยว่าไหม
ว้าว เย้
สุดยอด
ฉันได้จัดปาร์ตี้น้ำชาในชนบท
ขาดแค่คัพเค้กของเธอเลยคอนนี่
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าคิวตี้ไปอยู่ไหน มากันแล้ว คิวตี้ แพน พวกเธอสุดยอดเลย
ใช่ ชนบทก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ขอบคุณเพื่อนเพื่อน